สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ภานึกอยากจะทาน ส้มตำ ก็เลยมาจัดซะเลยนะคะ ใส่พริกไปสามเม็ด ใส่ถั่วลิสง มีมะเขือเทศมีถั่วฝักยาวนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เอาตามปากตามใจเรานี่เลยค่ะ จะให้อร่อยถูกปากคนอื่นก็คงจะไม่นะคะ บางคนก็ชอบอย่างนั้น บางคนก็ชอบอย่างนี้ เราก็เอาตามที่เราชอบเนาะ ชอบใครชอบมัน บางทีก็จะมีเพื่อนมาบอกว่า เอ้า ยายพาทำไมไม่ใส่โน่นไม่ใส่นี่ ก็พอดียายพาชอบอย่างนี้ก็เลย ถ้าไปทำอย่างอื่นเราก็อาจจะไม่อร่อยเนาะ ไม่ถูกใจเรา นึกอยากกินอะไรก็ทำกินค่ะ วันนี้มะนาว มะนาวหมดนะคะ ก็เลยใช้ไอ้มะนาวเหลือง อันนี้เขาเรียกเลมอนเนาะ เขาจะนิยมเอาใส่กับเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้เนาะ แต่พี่ภาก็ใช้ได้นะ ใช้ติดด้วย เพราะว่าที่บ้าน พี่ภาที่บ้านนอกก็มี เขาเรียกเลมอนนะคะ แบบนี้ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
가끔은 힘들어 견디기 어려워도 내 곁을 지키는 네 존재로
ถ่ายไปบางทีก็ต้องจับกล้องมือนึงแล้วก็ถ่ายตำมือนึง เพื่อนๆเอ้ย ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่มีคลิปไปลง
그래도 우린 늘 옆에 있어 위로했잖아. 때론 혼자이고 싶은 맘도 없진 않았지만 결국엔 또 우린 하나인 것을
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ เป็นไงคะสีสวยน่าทานไหม พี่ภาใส่แครอทไปด้วยค่ะ เอาสีเข้าช่วย ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ขอบคุณที่ ยังรับชมอยู่ ก็ทำพอได้คุยกับเพื่อนๆไปเท่านั้นนะคะ พอมีอะไรลงมาสาระของพี่ภาก็มีสาระกินล้วนๆเลยค่ะทุกคน ในที่สุดก็เรียบร้อยนะคะ ลุงใจดีเดินมาเห็นกำลังทำแบบลำบากมากลุงก็เลยมาอาสาจับกล้องให้ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ ขอคุณพระคุ้มครองนะคะ ดูแลรักษาเพื่อนๆทุกคนให้ปลอดภัยจากพยัน อันตรายทั้งหลาย